มีปืน
ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่ชุมชนยางงาม อยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยแห่งนี้นั้น ได้เกิดความหวาดวิตกและหวาดกลัวกับสิ่งที่พบ เนื่องจากว่ามีชายอายุประมาณ 30 ปี เดินอยู่บนถนนตามซอยแห่งนี้แหละนะครับ และมีลักษณะการพูดคนเดียว ซึ่งสิ่งนี้เองทำให้ชาวบ้านนั้นหวาดวิตก และเกิดความหวาดกลัวขึ้น จึงขอให้ผมนั้นช่วยลงพื้นที่มาทำการตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าวนั้น เป็นใครและทำไมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนบุคคลทั่วไปแล้วนะครับ และในตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงยังจุดเกิดเหตุ และได้พบกับบุคคลดังกล่าวแล้ว ซึ่งเราจะเข้าไปเจรจาพูดคุยกับบุคคลนี้กันนะครับว่า เพราะสาเหตุใดเขาถึงได้พูดคนเดียวอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นนั้น เกิดความหวาดวิตกขึ้น
เซตระบบ
ชื่ออะไรนะไม่ต้องอยู่ตรงนั้นแหละอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละชื่ออะไรนะครับ
CMG 8787ลูกรักจักรวาล
CMG 87ลูกรักจักรวาล พี่ถามให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
ไม่เป็นไรยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้แหละ เราเสพยาไหมลูกเอาตรงๆ
ไม่ได้เสพครับ มันเป็นพลังงานที่เอาไว้ใช้กันสำหรับนักเซตระบบเท่านั้นครับผมไปตรวจฉี่กับคุณหมอมาตลอด
เราบอกว่าเราไม่ได้เสพเหรอ แล้วทำไมเราพูดคนเดียวครับ
ไม่ได้พูดคนเดียวครับ มันเป็นการพูดผ่านเหมือนแม่ซื้อกับพ่อซื้อเฉยๆครับ
คืออะไรอะครับลูก
แม่ซื้อกับพ่อซื้อหมายถึงว่าแม่ดาดาวครับ
อ่าฮะ
ทางเบื้องบนของดาดาวเขาจะส่งมาว่าให้เรา
เราคุยกับเบื้องบนอยู่เหรอ
ใช่ฮะ
ชื่ออะไรครับนั่งนี้ได้ไหมลูกนั่งนี้ได้ไหมคุยกับพี่หน่อย
ยังนั่งไม่ได้ฮะ
มีอะไรพี่ช่วยไหมลูก
มีฮะ
ครับ
เขาชอบเอาไอ้พวกแมลงมาขึ้นเท้าผม
แมลงขึ้นเท้าเรา
ใช่
แล้วตอนนี้เราติดต่อคุยกับใครเราอยากคุยกับใคร
ผมเซตระบบมากช่วยทำเรื่องระบบมากกว่าพี่ทำไมถึงปล่อยให้คนที่เขาทำผิดไปแบบนั้นฮะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้แต่ว่าพี่จะคุยกับเราก่อนไงมีคนอ่ะคือเขากลัวเราเนาะ
โอเค อ่ะฮะ
เขาเห็นเรายืนคุยคนเดียว
อ่ะฮะ
แล้วก็เดินไปทั่วเลยจนเขากลัว
ไม่ได้คุยคนเดียวครับ ตรงนั้นน่าจะมี3 คน
อ่า
ที่คนเขามองไม่เห็นแต่ผมช่วยได้แล้วผมก็ช่วยได้จริง
อือฮึ
แค่นั้นผมมีกฎของผมก็คือเราลงไปช่วยเหลือไม่ได้ลงไปกดดันเขาหรือว่าไปขโมยของเขาอะไรแบบนี้ฮะ
เราเคยโดนจับแล้วไม่ใช่เหรอลูก
ผมโดนจับมา8 ครั้งแล้วครับผม
คดีอะไรครับ
ไม่มีคดีครับ
หืม
ไม่มีคดีครับผม
ไม่มีคดีเหรอ
ผมให้ได้ฮะ เวลาไม่ต้องห่วง
แล้วเราติดต่อใครได้บ้างตอนนี้เราติดคุยกับใครได้บ้างที่เรายืนคุยคนเดียวเราคุยกับใครลูก
ผมคุยกับแม่ผมตลอด แม่ที่แบบว่าเขาสอนผมเรื่องการ ปั่นพลังงานกับใช้พลังงาน infinity
พลังงานอะไรลูกไหนบอกได้ไหมพลังงานอะไรเดี๋ยวบอกพี่ให้พี่เป็นความรู้หน่อย
เป็นพลังงาน infinity ฮะพี่ฮะขอเกี่ยวกับเรื่องแววตาฮะ
เอาไม่เป็นไรโอเคโอเค
สามช่องนั้นไม่ใช่กล้องฮะเป็นการดูดแววตาผมออก
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้ให้พี่วางไว้ให้
และผมจะเอาของผมลงจากกรุงเทพเลยนะฮะ
โอเคได้ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่บอก infinity มันเป็นยังไงพี่ไม่เข้าใจ
Infinity หมายถึงว่าอ๋อพี่ดูดออกได้
อ่า
เพราะว่าเขาเอามาเทอย่างเดียวเลยที่เท้าผมถ่ายวิดีโอตลอด
อืม ครับ
จะทำให้ผมรู้สึกแบบว่าหงุดหงิดตลอดหงุดหงิดตลอด
ตอนนี้หงุดหงิดไหมลูกตอนนี้หงุดหงิดไหม
ผมรับสถานการณ์แบบนี้ก่อน
เรารู้ไหม
เจอกันเยอะกว่านี้
ว่าตอนนี้คนก็กลัวเราลูกกลัวหืม
ผมว่าคนกลัวผม 5 คนแต่คนที่พร้อมจะเชิดชูผมออกไปข้างนอกกันดีไหมฮะ
ออกไปข้างนอกทำไมลูกไม่ต้องไป เราออกไปก็มีแต่คนกลัวเราเขาเห็นเรายืนคุยคนเดียวลูก
ก็ผมมีใบบ้างไงฮะ B5 ถูกต้องไหมฮะ
อือฮึ
พวกเขาเอาผมไปฉีดยา8 ครั้งผมมีใบบ้าอยู่แล้ว
ครับ
แต่สรุปแล้วคุณหมอก็คือ คุณหมอเขาก็ สันนิษฐานไม่ได้ว่าผมบ้าหรือไม่บ้า
อือฮึ
เพราะว่าคุณหมอเซ็นได้แค่5 ข้อมันมีทั้งหมด7 ข้อ
แล้วเราคิดว่าเราเป็นอะไรอะลูก
ผมคิดว่าผมเป็นตำรวจยศใหญ่กับพี่ด้วย
ยศอะไรลูกยศอะไรตอนนี้
เดี๋ยวเขาโทรมา
ครับแล้วคนที่เขาเนี่ยตอนนี้ลูกป้าใช่ไหมคนเนี้ย
ลูก
ป้ารู้ไหมว่าเขาอะคือตอนนี้ชาวบ้านอะโทรแจ้งมาเนาะ
เออ
เขาเดือดร้อนเพราะว่าเขาเห็นลูกป้าเนี่ยไปยืดคนเดียวไปพูดคนเดียว
อืม
ป้าคิดว่าเขาเป็นอะไรครับ
บางทีก็พูดทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนเขาก็เลี้ยงไก่พ่อก็เลี้ยงไก่
ฮัลโหลครับ
ป้าคิดว่าเขาเป็นอะไรฮะ
เป็นบ้า
เสพยาไหม
ครับพี่
เสพยาอะไรครับ
ก็ไม่รู้กับเขาหรอกก็เพราะยาอยู่อะไรที่บ่อนใหญ่อะไรพี่สาวก็ไปดูเขาไม่กล้าเข้าไปนะ
เนี่ยมาจากสหัสมาจากไหนมาจากนั้นนู้นก็คือมาถึงสี่แยกสวนมะขาม
แล้วป้ารู้ได้ไงว่าเขาเสพเขาจะเอาเงินไหนไปเสพอะจ๊ะ
ซอยยางงามแล้ววิ่งตรงมาเพื่อจะมาทางไอ้บ้านผีสิงอ่ะ
ไอ้ที่ว่าไอ้พี่สาวเขาไปบ่อนใหญ่นะที่เขา
เขาเพชรอ่ะ
อ่า
ไปดูรถนะมันต้องเสพอยู่แล้วถ้าไม่เสพมันไม่คลั่งหรอกแล้วเกี่ยวกับด้านสมองด้วย
ครับ อืม แล้วก่อนหน้านี้ไม่คลั่งใช่ไหมเขาอยู่ปกติ
มันคลั่งอยู่แล้วแหละบ่นแล้วก็คลั่งอีกสัก
เลย เลย
ทุกวันเลยเหรอครับ
พักก็
ก่อน
ฮะ
เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ถึงแยกสั่งมา
นี่เขาเพิ่งมาเนี่ย
เพิ่งเป็นเนาะอ๋อเขาเพิ่งมาเหรอ
ไม่เขาเพิ่งมาวันเนี้ย
ใช่หมู่บ้าน
แล้วเขาไปไหนมาจ๊ะ
เขาเป็นมานานแล้วเป็นมานานแล้ว
ตอนนี้ผมอยู่หน้าเกิดเหตุเลย
เขาไปไหนมาป้า
ไปหาพวกหาฝูง
อ๋อเพิ่งกลับมาแล้วก็มาเป็นอีก
อะไรนะ
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
นี่อารมณ์ดีนะเนี่ย
หลอนยา
แล้วป้าอยากให้ทำอะไรครับเนี่ยตอนนี้อยากให้ช่วยยังไง
ไปโวยวายอยู่ตามถนนหน้าเซเว่นไปขอ
เอาไปบำบัด
กินอะไรผมก็เลยตามมาเนี่ยแล้วแม่เขา
หรือดำเนินคดี
บำบัดก็ได้เอา
บอกว่าหลอนยา
บำบัดก็ได้เนาะ
ไปอยู่ ได้หลายปีเถอะเพราะมันเกี่ยวกับ
เสพยาด้วย
ไม่อยากให้อยู่นี่พ่อเขาไม่
ป้ากลัวไหมครับถามจริง
กลัวสิ
แล้วพ่อเขากลัวไหม
นอนหลับไปที่ไหน
รู้จักกับผมตามมาเฉยๆ
ฮะ
กลัวกลัวเขาทำร้ายเอาเหรอ
ผมอยากรู้มันไม่ใช่คนบ้าไง
โอ้ย
เขาหลอนเหรอครับ
บ้าก็เลยตามมา
หลอน
ตอนนี้ป้าพูดอะไรป้าอยากให้ทำไงเดี๋ยวผมจะได้บอกตำรวจเขาให้
คือว่าพี่สาวคืออยากให้ล็อกไว้
พี่สาวอยากให้ล็อกไป
เออ
พี่สาวของเขาเองเลยนะ
เขามาเมื่อวานเนี่ย
ไม่มีครับยัง
นี่ปะคนนี้ปะ
ไม่น่ามี
ไม่ใช่
ไม่พี่สาวเขาทำงานบางเหล
ครับแต่เขาไม่ทำร้ายใครใช่ไหม
ไม่แต่เขาจะ ชั่ววูบทำเมียเขา
ทำเมียเขาครับ
เขาบอกมาแล้วเจ้าของ ผมทำงานเพื่อชาติเพื่อสังคมไม่ได้มาทำงานเพื่อ สิ่งใดสิ่งเดียว ผมรู้ทุกอย่างเพราะอะไรเพราะผมเป็นพ่อพลังงานไงพี่ ผมติดทั้งกาแล็กซี่โชว์ได้ ผมไม่เคยแฮ็กโทรศัพท์ใครไม่เคยขโมยของใครไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น
ข้าวนะตัวเหนียวเลย
แล้วตอนนี้เราเป็นอะไรอะลูก หืม
เขาก็บอกให้กลับพี่ก็กลับเดี๋ยวผมรู้ว่าพี่โดนอะไรรู้ป่ะผมบอกแล้วอย่ามา โดนเขาล็อกคืนแล้วแม่งเป็นคนนั้นน่ะ
เข้าบ้าน
ผมบอกเลยนะถ้าเขาจ้างมาอย่ามานะเขาเอาพี่ตาย
แค่ไม่กลัวเหรอ
เทศบาลครั้งที่แล้วก็ลงไปก้างเป็นคนช่วยขึ้นมาพี่ไปถามเทศบาลดู
ก็คือว่าคนที่เดินพูดคนเดียวเนี่ยจนชาวบ้านเขาหวาดกลัวน่ะคือลูกแท้ๆของป้า
ใช่ ใช่
ป้าเชื่อว่าเขาเสพยาแน่นอนป้ามั่นใจ ป้าอยากให้ตำรวจจับไป บำบัดไหม อยากให้ตำรวจช่วยป้าเพราะอะไรครับ
อยู่ไปดูแล้ว มันเข้ามางี้ก็โดนส้นตีนเขาอยู่แล้วเต็มอัตราอยู่แล้ว
ครับ ไม่แล้วป้ากลัวเขาไหมตอนนี้
กลัว
กลัวเขาทำอะไรครับ
ไอ้ทำก็ไม่ทำหรอกมันข้างบทข้างขึ้นมาเนี่ยเพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านทั้งมีดทั้งอะไร
เขามีเหรอครับในบ้าน
พ่อก็ต้องป้องกันไว้อยู่แล้วมีด
เอาไว้ป้องกันลูกเขาเองเนี่ยนะหากเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
ขนาดลูกเขาก็ยังสับแล้วไม่ใช่ลูกเขา
ก็คือว่าป้ากลัวว่าเขาจะทำร้ายครอบครัวถูกไหม
ใช่
หากเขาคลั่งขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่
ก็คือมั่นใจว่าเสพยาแน่นอน
แน่นอน
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้ตำรวจมาดำเนินการควบคุมตัวก่อน
อืม
แล้วนำไปตรวจถ้าตรวจแล้วเจอก็จะดำเนินการตามกฎหมายให้เขาได้บำบัดตามกฎหมายโอเคไหมเอาแบบนั้นไหมครับ
ใช่ เอา
สบายใจนะถ้าเป็นแบบนั้นหรือจะปล่อยไว้แบบนี้
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อืม
โอเคครับป้า เอาละครับหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเองนั้นก็ได้โทรประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเพื่อขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการลงพื้นที่เข้าตรวจสอบบุคคลรายนี้ในเบื้องต้นนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์ก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วและกำลังเจรจาพูดคุยอยู่กับชายที่อ้างตัวว่าได้คุยอยู่กับเบื้องบนที่มนุษย์นั้นไม่สามารถมองเห็นได้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็คงจะทำการที่จะควบคุมตัวบุคคลรายนี้ไประงับอารมณ์และควบคุมตัวไปสอบสวนยังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ
จับผมมา7 ครั้งแล้ว
แล้ว
ก็เสพก็ผมไม่ได้เสพยาเสพติดเหมือนเดิม
วันนี้เรามาทำอะไร
เมื่อคืนผมไปช่วยงาน ข้างบน ไม่ได้ช่วยคนเดียว มีทั้งหมด4 คน ที่อยู่ดีก็เดินมา แล้วก็เอามีดมาเหมือนจะแทงผม ที่หน้าเซเว่น
เข้าก่อนเข้าก่อน
อันเนี้ย
เข้าข้างทางคุยกันดีๆคุยกันดีๆ
พี่ต้องมาตรงนี้ก่อน
ก็นี่แหละพี่เราจะคุยกับเราก่อนเรา
ผมจะคุยนะครับ
เอากระเป๋าออกมาเอากระเป๋าออกมา
ยังไม่ได้อะไร
ต้องให้เกียรติกระเป๋าผมด้วยนะครับ ผมยังให้เกียรติพี่เลย
พี่ขอดูกระเป๋าก่อน
ให้เกียรติกระเป๋าไฮด้าผมด้วย
ยืนตัวขึ้นหน่อยหมุนหมุนหมุน พี่ดูกระเป๋าก่อนนะ
ได้ครับผมเชิญ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
ผมชื่อวีรพงษ์ทองปานครับ
วีรพงษ์ทองปาน
สัญลักษณ์คือ CMG 8787รูปลักษณ์จักรวาล นักเซตระบบ เซตระบบให้ดีขึ้นไม่ใช่เซตระบบให้ต่ำลง ผมทำงานให้กับกระทรวงยุติธรรมของดาดาว
พี่ดูเป๋าหน่อยนะ
เชิญครับผม
ที่อะไรบ้านฉาง ตอนนี้เขาแจ้งความมาแล้ว เขาพยายามตามหารถอยู่ว่ารถจะอยู่ที่ไหน
อยู่แล้วฮะ รถคืนแล้ว
เอานะ
เรื่องขโมยรถผ่านใช่ไหม
แล้วตั้งชื่อทำไมอ่ะ
ชื่อ Double S ไงฮะ
ไม่มีตัวตนอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่มีตัวตนอีกแล้ว Double S
ก็ เพิ่งขี่รถออกไปเมื่อคืนเองอันนี้ก็ไม่มีตัวตนพี่ชื่อพี่ก็ไม่มีตัวตน
คนนี้มีตัวตนอีกแล้ว
ชื่อพี่ก็ไม่มีตัวตนถ้าพี่อยู่ตรงเนี้ยเรื่องปะ
เพี้ยนใหญ่แล้วไอ้กัน
ไม่มีนะก็เพี้ยนเหมือนกันแหละ แล้ว CMG 8787มีจริงเปล่า
เพี้ยนใหญ่แล้วอ่ะ มึงเพี้ยนใหญ่แล้วมึงเพี้ยนใหญ่แล้วไป
เนี่ย ไม่ได้เอารถจะมา
มันรักษาไม่หายไอ้คนเนี้ยมันรักษาไม่หาย กินยาอะไรก็ไม่หายไม่กินไม่รับฟังใครทั้งนั้น
เคยเห็นไหมล่ะ
ผู้ใหญ่เบื้องต้นลูกบ้านรายนี้เป็นมีพฤติกรรมยังไงครับ
มีสติไม่ดีครับสติไม่ดีแล้วก็ชอบทำลายข้าวของ
ครับ
บางทีก็ ไปขโมยของบ้านนู้นบ้านนี้ทีล่าสุดเนี่ยเขาจะเป็นแบบ ไปขโมยที่บ้านฉางมา
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็ทาง เจ้าทุกข์ทางบ้านฉางอ่ะเขาแจ้งความไว้แล้วที่บ้านฉางนะครับก็ตอนนี้เขากำลังตามตัวอยู่แล้ววันนี้ก็พอดีเจอตัวพอดีเลย
ครับ คือขโมยรถมาแล้วด้วยแต่ยังหารถไม่เจอด้วย
ใช่ครับเขาตามหารถไม่เจอ
ครับ ครับอันนี้ผู้ใหญ่รู้ได้ไงฮะ
พอดีพี่สาวเขาโทรมาหาผม
ว่า
พี่สาวเขา
น้องเขาไปก่อเหตุ
ใช่ครับพี่สาวเขาอยู่ทางบ้านฉางแล้ว
อืม ครับ
มันเหมือนว่ามีกล้องวงจรปิดว่าเห็นเป็นน้องเขา
อืมครับ
เนี่ยครับก็เลยโทรหาผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ให้ประสานให้หน่อยให้จับให้หน่อย
ก็คือเขามีพฤติกรรมคลั่งอย่างนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วชาวบ้านอยู่กันยังไงครับ
ใช่ครับข้าง ก็ แจ้งไปจนแบบ
เขากลัวกันไหมครับชาวบ้านแถวเนี้ย
กลัวครับ
ครับ
กลัวเลยคือหวาดระแวงคือจริงๆอ่ะไม่ใช่ลูกบ้านเป็นคนนอกพื้นที่แต่มาขออยู่อาศัย
อืมครับ
นี่แหละครับ
แต่ในครั้งนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเสพมาหรือเปล่าด้วย
ใช่ไม่ทราบครับใช่ครับ
รอให้ตำรวจดำเนินการตรวจสอบ ครับ
ห่วงพี่ผมไม่หนีผมจะหนีไปเพื่ออะไร
ในตอนนี้ทุกท่านก็คงจะได้คำตอบกันแล้วนะครับ ว่าทำไมบุคคลนี้ถึงมายืนพูดคนเดียวตามท้องถนน ซึ่งส่วนเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสพยาเสพติดหรือไม่นั้น เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจจะทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ซึ่งผลจะรายงานให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร ส่วนรถจักรยานยนต์ที่บุคคลนี้ได้โจรกรรมมาจากเขตพื้นที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนั้น เดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจจะติดต่อไปยังเจ้าทุกข์นะครับ ที่ได้ลงประกาศโพสต์ไว้ในพื้นที่อำเภอบ้านฉาง เพื่อให้มาติดตามรถคืนนะครับ และเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายในโอกาสต่อไปแล้วนะครับ เอาละครับ ในวันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้ว ไว้มีโอกาสได้พบกันใหม่ สวัสดีครับ